อะฮัมอารามแดนฝึกฝน คลิปนี้จะเป็นห้องที่ 3 กับห้องที่ 4 นะคะ ได้เวลาดื่มชาแล้วกับเต้นสไตล์ Hilichurl เนาะคุณเหมือนเดิม เราต้องได้คะแนนถึง 3,000 คะแนนนะคะ ซึ่งเลือกระดับความยากกันเลย เราเลือกแบบง่าย <laughs> มันจะได้มีไม่เยอะ เมื่อ Action Phase เริ่มต้นฝ่ายเราจะได้รับ Eremite Tea Time 1ใบ มันคืออะไรอะ Eremite Tea Time มันคืออะไร เราไม่บอกตรงนี้ด้วยเหรอว่ามันคืออะไร แล้วก็เดี๋ยวเราศัตรูมีทั้งหมด 4 คนนะคุณ ถ้าคุณมีธาตุลมเราแนะนำแบบเอาไปกระจาย ติดธาตุตัวหนึ่งแล้วกระจายแบบบรึมนะคะ พลังชีวิตบวก4เลยเหรอ บวก4ก็บวก4ศัตรูแต่ละตัวรู้สึกว่าจะไม่มีการหลีกเลี่ยงการพ่ายแพ้นะคะ แต่เขาจะมี skill ติดตัว คือถ้าค่าพลังชีวิตต่ำกว่า1หน่วยเขาจะแบบได้รับพลังงานและติดสถานะนี้ ซึ่งมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเนาะคุณ รวมถึงเปลี่ยนเป็นเคลือบธาตุด้วยนะคะ แต่กำจัดที่ duel ได้ครั้งละ1หนเนาะ คือได้จำนวน turn ต่อเนื่อง2 turn คือแต่ละตัวนะ <laughs> มันจะมีสิ่งเหล่านี้ อันนี้จะเป็นธาตุน้ำนะคะ ส่วนอันนี้เป็นไฟฟ้าใช่ไหม ต้องมากัน the pack แบบนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นเดนโดธาตุไม้นะคะ อ๋อ อันนี้หลังจากที่ได้รับความเสียหายจะได้รับพลังงานเฉยๆ ไม่มีเคลือบธาตุ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นสื่อเวทอยู่แล้วเหรอ <laughs> ไม่ได้เป็นสื่อเวทก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการจัด deck นะครับ อันนี้ก็เลือกประมาณนี้นะ ในส่วนของ deck คือถ้าคุณจะกระจายธาตุเนาะ ดีเซียอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต้อง แนะนำว่ามีตัวอื่นไปด้วยอย่างเช่น ตัวที่จากนอกสนามเนาะ ไม่ต้องเอาเป็น ไม่ต้องเพิ่มตัวปฏิกิริยาธาตุอะไรก็ได้ค่ะ เอาเป็นฟิเชลมาก็ได้ แล้วก็อีกคนนึง เซียงหลิงก็น่าสนใจนะคะ เซียงหลิงมาอันแรกเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยสลับไปเป็นฟิเชล แต่ทีนี้การ์ดเราตรงนี้จะใช้ไม่ได้เนาะ แล้วก็ถ้าสลับตัว บ่อยๆก็ดีเหมือนกันคุณ มี artifact ที่ใช้ heal ได้ก็ดีค่ะ แล้วเขาก็จะมีการ์ดที่เป็น มีการ์ดให้เราเลือกเสริมเพิ่มเติมนะคุณ ซึ่ง เราแนะนำว่า ใช้เป็นการ์ดดิเบนมาเพิ่ม การ์ดที่มันเรียกลูกเต๋ามาเพิ่มน่าจะเหมาะกว่าเนาะ แล้วก็การ์ดที่อย่างเวนตี้เปลี่ยนตัวละครนี่เอาไปได้ อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> แล้วก็การ์ดไม่แน่ใจพวกแบบลดการใช้ลูกเต๋า นี่โจมตีปกติสร้างความเสียหายเพิ่ม ก็ใช้ได้อยู่นะคุณ ตอนนี้เรา28ใช่ไหม อันนี้ ถ้าจะเปลี่ยนเป็น ใช้เป็นรานาก็ได้นะ คุณจะได้แบบได้ลูกเต๋ามาเพิ่มจากนอกสนาม แล้วก็อีกอันหนึ่งคุณ เอาเป็น หนิงกวงที่ช่วยคุณเอเทีย <laughs> นี่ไงคุณหนิงกวงอันนี้เอามานะคะสามารถทอยลูกเต๋าใหม่ได้ติดไปก่อนอันนึงคุณไม่ใช่อะไรมีดีกว่าไม่มีนะ มีการ์ดที่ไม่สามารถใช้อ๋อเราเอาน้องคลีออก งั้นก็ ใส่เรามีอาวุธอะไรบ้างอะ เรามีอันนี้มาใส่เป็นธนู ใส่เป็นอันนี้ของเซียงหลิงไปอันนึงก็ได้ค่ะ <laughs> อันนี้ก็โอเคนะของเซียงหลิงแล้วก็ฟิเชล ฟิเชลก็ได้อยู่ ใส่ไปเผื่อได้ใช้นะคะ ทีนี้เรียบร้อยแล้วเข้าท้าทายเลยนะคะได้เวลาดื่มชาแล้วเรือไม้ tea time นี่ถ้ามีโอกาสได้ใช้แนะนำให้ใช้เนาะคุณ กระเป๋าอาหาร กระเป๋าอาหารไม่เอาละกันอ่ะ เปลี่ยนไป <laughs> อาหารอย่างลืม เนาะคุณเดี๋ยวเอเรไม้ tea time จะเข้ามาในมือเราเนาะ เซตนี้ตัวละครเอเรไม the Gang นี่เขาจะเปลี่ยนตัวแบบเปลี่ยนนะคุณเพราะฉะนั้น เรามีโอ้โหเราลูกเต่าเราอย่างได้ใช้ได้ดีมากอะคุณ แหม อันนี้เรา ลงรานาไปก่อน1นะคะอันนี้ ประเภทธาตุเหมือนกันจะเลือกการ์ดสถานที่1ใบ ประเภทอาวุธเหมือนกันไม่เหมือนกันเลยอะฝ่ายเดียวกันได้อาหาร1ใบ จาก3ใบ <laughs> เปลี่ยนอันนี้มาก่อน2อันนะคุณ แล้วก็เรียกกัวป้ามาค่ะ เสร็จแล้วมันจะได้ลูกเต่ามาเพิ่มรานาจะให้มันได้เธอละ1หน เนาะคุณเราจะเปลี่ยนเป็นน้องซูมาค่ะ
力になれるように。
ทีนี้น้องซูมา เราใช้ skill ไปเลยครับ
安全距離確認。
เราก็จะได้ลูกเต่ามาเพิ่มอีก1เนาะ ไม่ได้แล้วคุณรานาให้1หน เราก็ปิดจบ turn ไปนะคะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะเปลี่ยน ให้กัวป้าเขาติดไฟไปก่อนแล้วเรากระจายธาตุแล้วเราก็เปลี่ยนตัวเป็นฟิเชล เนาะคุณ
もう飽きちゃった。
ได้อันนี้มา ติด <laughs> เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นฟิเชลนะคุณ ในธาตุไฟฟ้าเราฟะ <laughs> ไม่มี <laughs> อุ้ย เอาเป็นว่า เราติด อันนี้ให้ฟิเชลไปก่อนหนึ่งนะคุณ แล้วก็อันนี้เราจะกระจายธาตุไปนะคะ
6308 式ユニット。
เดี๋ยวยังไงเขาก็จะสลับเปลี่ยนกลับมาแน่นอน ได้ลูกเต๋ามาเพิ่ม เราเปลี่ยนเป็นฟิเชลเลยค่ะ
あなたの運命は
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน
すでに我が手中の糸が絡め
เอา2ใบเนี้ยเปลี่ยน <laughs> ฝ่ายเราต้องดำเนินการครับ อันนี้มา เปลี่ยนจ้ะ ฟิเชลช่วยเราด้วย
答えなさい。
ให้ออสช่วยนะคะ ทีนี้
水鏡
อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเซียงหลิง เนาะคุณ เพื่อที่รอบหน้าจะได้ใช้นะคะ
槍に磨きをかけるよ。水鏡
ก็เดี๋ยวเขาโจมตีมาอีกหนึ่งใช่ไหมเซียงหลิงน่าจะขิดคุณ <laughs> เซียงหลิงน่าจะขิด แหมเปลี่ยนตัว <laughs> นี่โจมตีปกติมาเดี๋ยวเราเรียกกัวป้ามาเพิ่มนะคะเซียงหลิง ไม่แน่ใจเลย แต่ไม่เป็นไรอันนี้overload มันจะเปลี่ยนตัว โดน skill ติดตัวไปดิ <laughs> โอ้ยแล้วเจ็ดแชมเบอร์วะตอนนี้ ขอท่านลมหน่อยค่ะ ทีนี้พอลูกเต่าเหมือนเขารู้ว่าเรา เซียงหลิงขิดแน่นอนคุณ เพราะฉะนั้นเราเรียกอันนี้มาก่อน
グオパー
นี่แน่ เดี๋ยวได้ลูกเต่าธาตุลมมาเพิ่ม เรียบร้อยเซียงหลิงไปแล้ว <laughs> เราเรียกซูโค้ดออกมานะคะ ลงอันนี้ไปเพิ่มเนาะ แล้วก็น้องซู เปลี่ยนลูกเต่ามาก่อน นี่ แล้วเราก็ใส่อันนี้ไป ให้น้องซูป้องกันน้องซูไว้นิดนึงคุณ อันนี้ถ้าน้องซูอันติ -3 อันนี้ -1 อันนี้ -3 ละกัน แกล้งเขาหน่อยคุณ
6308式ユニット。
<laughs> อะไรนะ
もうひどいじゃん。
จะขิดไปแล้ว1คนนะคะ ทีนี้ฝ่ายตรงข้ามจะเปลี่ยนตัวละครแน่นอน อันนี้เขาโจมตีเป็นน้ำแข็ง แต่เราไม่อยากติดธาตุเพิ่มแล้ว เราเปลี่ยนเป็นฟิเชลมานะคุณ เพราะว่าเดี๋ยวอันเนี้ยน่าจะ ไม่ต้องเปลี่ยนละกัน ไป อาหารก็ไม่กินเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปกินรอบหน้า จริงๆกินรอบนี้ก็น่าจะดีกว่านะ มัน overload มันเปลี่ยนไป เสร็จแล้วก็ นี่แน่ธาตุไฟไป1งั้นเดี๋ยวเรา ulti รอบหน้าเรา ulti น้องซูได้เลยนะคุณ ถ้าลูกเต๋ามันโอเคนะ อันนี้ไม่เก็บไว้ <laughs> อันนี้เก็บไว้ก่อน <laughs> อุ้ยลูกเต๋าโอเคอยู่ เดี๋ยวลงพิซซ่าให้น้องซูนะคะ อันนี้ ulti ได้เท่าไหร่ ulti -1 อันนี้ดีกว่า -3 ไม่ต้อง ulti หรอกน้องซู
6308式ユニット。
น้องซูมีโล่ก็ยังยืนอยู่ได้นิดนึงนะคุณ ทีนี้ อันนี้มันจะ-1ไป เรา
王者の名のもとに。
อันนี้มา เขาเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวนี่ไงล่ะ ก็ skill ธาตุไปเลยค่ะ
姿を見せよ、オーズ。
เสร็จแล้ว
いい観客になってね。
เขาเปลี่ยนตัวกลับมา <laughs> เขาเปลี่ยนตัวกลับมาด้วยจริง จริงๆอยากให้กินอาหารไว้แต่ว่าฟิเชลเลือดเต็มอยู่ และน้องซูก็ยัง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบ turn ไปก่อนนะคะ เขาน่าจะไม่ได้เปลี่ยนตัวแหละคุณ
これはどうかな？
เราเหลืออีก2 turn แล้วเราเหลืออีก2คน <laughs> เราจะไหวไหมเนี่ย น้องซูไหวให้เราหน่อยนะ อันนี้มันจะ overload ไปนะคะ
まだまだ
เดี๋ยวรอบหน้าคือเดี๋ยวให้
これから。
ให้ฟิเชลเขา overload ให้หน่อยเฮ้ยอันนี้มันเปลี่ยนตัวได้ ขอบคุณเลยนะฮะ ทำไมเพิ่งมาตอนนี้ <laughs> จริงๆถ้าจั่วจั่วขยันจั่วหน่อยก็น่าจะขึ้นมือแหละคุณ ฟิเชล ลงอันนี้ไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวใช้ skill ธาตุแล้วได้ไอ้นี่แน่นอน แล้วก็ น้องซูกินข้าวไป อันนี้มา-3ไปก่อนนะคะ 1เสร็จแล้วเดี๋ยวให้น้องซูเขา
万歳の名において。
น้องซูมีโล่อยู่นะจะยืนไหว แล้วก็อันนี้-3เรียบร้อย <laughs> ปวดหัว
安全距離確認。
<laughs> ได้เวลาดื่มชา จริงๆถ้าคุณจัดตี้ที่ดีๆนิดนึงก็จะสามารถใช้การ์ด Eremite Tea Time แบบเวลาน้ำชาของเขาได้เนาะคุณ แล้วมันก็จะมีการ์ดที่มันช่วยค่อนข้างเยอะ แต่ก็ต้องรอดูด้วยแหละ ทีนี้ในส่วนของเรานั้นเราไม่ได้มา <laughs> Eremite Tea Time อะไรก็ไม่ใช้ มาเก็บรางวัลนะครับ ห้องที่4เต้นสไตล์ Hilichurl นะคะ มาเราบวก4อีกแล้วเหรอ แล้วปานกลางนี่มัน ติดตั้งเทคนิค1ใบ ไม่ต้องติดหรอกไม่เอา เราแบบ6 turn กับพลังชีวิตบวก4นะคะ ตอนเริ่มในสนามฝ่ายเราจะมีเวทีเตเปลี่1ใบ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องไปหาอ่านแล้ว ในแต่ละ turn ทุกครั้งที่ตัวละครฝ่ายเราใช้ skill หรือติดตั้งพรสวรรค์ครั้งแรกจะใช้ลูกเต๋าน้อยลงนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นตัวที่แบบ deck ที่เราเล่นเมื่อสักครู่นี้ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะคุณ คือเขาจะให้แบบว่าเราเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง เราว่า work ถามว่า deck ไหนก็ deck เดิมเนี่ยแหละคุณ deck นี้นะคะ ที่ต้องปรับแก้อาจจะ คือปัญหาคือการ์ดมันไม่ค่อยขึ้นมือ <laughs> มันไม่รู้จะปรับแก้ยังไงเลย <laughs> วานารานาจริงๆเก็บไว้ช่วยเก็บไว้ให้ก็จะดีมากมีรานามาช่วยก็จะดีเช่นกัน แต่ว่าประมาณนี้น่าจะโอเคนะคุณ เพราะฉะนั้นเลือกเข้าท้าทายเลือกเด็กแล้วเข้าท้าทายได้เลยค่ะเดี๋ยวค่อยไปอ่านดูว่าเวทีนั้นคืออะไรอุ้ยเซียงหลิงมีอันนี้มา มีอันนี้มาด้วยโอเคมาก โอเคมากคุณยืนยันไปเลยค่ะ ไหนขอดูเป็นการ์ดสนับสนุนนะคะเมื่อฝ่ายเราใช้การ์ดที่ไม่มีอยู่ใน deck เริ่มต้นของรอบนี้จะสะสมความสนใจ ทีละหนึ่งแล้วเมื่อใส่ศัตรูใช้การ์ดที่ไม่มีอยู่การ์ดใบนี้จะถูกหักความสนใจ ถ้ามีอย่างน้อย3หน่วยจะทำให้เกิด การ์ด แล้วก็ธาตุสารพัดประโยชน์ <laughs> แต่คือเราไม่มีไง แต่เขาก็ไม่ได้ถึงกับว่าบังคับให้เราเล่นอันนี้เกินไปเขามีตัวเลือกให้นะคะคือแบบพรสวรรค์แรก จะใช้ค่าไร่ลูกเต๋าลดลงมาเพราะฉะนั้น เราก็ใส่พรสวรรค์มันให้หมดทุกตัวเลยถ้ามันมี <laughs> ลูกเต๋าให้ใส่ก่อนดีกว่า มามีลูกเต๋าให้ใส่แล้วคุณ เพราะฉะนั้นเซียงหลิงจะใช้ลูกเต๋า2นะคะกัวป้าก็จะยิงไปเลยเนาะคุณ เดี๋ยวเรามอบโล่ป้องกันเดี๋ยวโล่ใส่ให้น้องซูแน่นอนค่ะ อันนี้ ลงไปก่อน โล่ยังไม่ใส่ให้ไหม โล่คือเดี๋ยว โล่เดี๋ยวเจดแชมเบอร์มันทิ้งตัวดิ
私頑張る。
<laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสลับมาที่คนนี้นะคะ แล้วก็เราก็ อันนี้ไป
安全距離確認。
<laughs> นี่แน่ สลับไปเรื่อยๆเลยคุณ เราก็สลับมาเป็นฟิเชลนะ แต่ต้องใช้การ์ดใช้ลูกเต๋าอะดิ
校舎の名のもとに。
ประมาณนี้ โอ้โห แต่เราจะไม่ได้เริ่ม turn ก่อน งั้นเราขออนุญาตจบ turn ดีกว่าคุณ ลูกเต๋าก็ปล่อยมันค้างไว้นั่นแหละ <laughs> เสียใจ คือกลัวป้ามาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรา overload ไปเนาะมันจะได้แบบ เฮ้ย ฟิเชล ได้ใช้แล้ว การ์ดพรสวรรค์มันขึ้น <laughs> เพราะฉะนั้นอย่างน้อยมีลูกเต๋าให้คนละหนึ่งนะคะ คนละสองก็ได้ อันนี้ เราก็ลงการ์ดนี้ไปเลยคุณ
断罪の名において。
นี่แน่ มันก็จะ overload ไป มันจะเปลี่ยนตัวนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเซียงหลิง เราให้เซียงหลิงกินอะไรสักหน่อยดีกว่า แบบว่าเผื่อ ป้องกันเขาไว้หน่อยก่อนที่เพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนตัวละครมานะคะ อันนี้คือลูกเต๋ามันก็จะไม่พอเนาะ เรา นี่เลยคุณ แล้วเดี๋ยวเขาโจมตีมา มันจะโจมตีไม่โดน รอบหน้าเดี๋ยวให้เซียงหลิงอันตินะคุณ อันนี้เดี๋ยวกัวป้ากับอันนี้ก็จะทำปฏิกิริยากันไปเนาะ รอบหน้าคือเซียงหลิงอันติแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องซูเขากระจายธาตุอีกทีหนึ่งนะคะ ฝ่ายเราเริ่ม turn ก่อน เซียงหลิงอันติ เก็บขอธาตุลมอันนึงได้ไหมโอเค วานารานะ <laughs> เซียงหลิงอันติใช้ลูกเต๋า เซียงหลิงมันอันติอันนี้-3ใส่นี้ด้วยละกันอ่ะ โอเค แล้วก็เป็น-6ไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวน้องซู ย้ายไปที่ทางน้องซูแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนการ์ดอันหนึ่งเนาะคุณ ย้ายไปที่น้องซูเดี๋ยวให้น้องซูยืนแบบน้องซูต้องยืนและ ฝ่ายนู้นเขาเปลี่ยนตัวละคร เรา <laughs> อันนี้ละกันนะน้องซูไม่ได้ใส่หรอก อันนี้มากระจายธาตุไปนะคะก็จะขิดไปคนหนึ่ง ทีนี้ที่เหลือเดี๋ยวให้น้องซูยืน ให้น้องซูยืนเลยค่ะตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้น้องซูเขาเลือดเยอะที่สุดแล้วนะ แล้วเขาอันติอย่างพร้อมอ่ะคุณ นี่แน่ มีโอเวอร์โหลดมาก็เลยโดนเปลี่ยนตัวนะคุณ โอ้ยน้องซูได้อันนี้มา ได้อันนี้มาด้วย <laughs> เสร็จเราดิ <laughs> มาคุณ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านอันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นธาตุชนิดอื่นจะสร้างความเสียหาย+1เราได้ใช้ไหมดีกว่า <laughs> อันนี้ใส่อันนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเลือกดูก่อนว่าอันไหนมันลบมากกว่ากัน -3เปลี่ยนตัว อันนี้ก่อนก็ได้ -3 เท่ากัน
無双の風シミュレート。
แล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนตัวด้วย ไม่เป็นไรคุณ แล้วเดี๋ยวอันนี้มันจะช่วยนะคะ ลบไปอีก2อันนี้มันเปลี่ยนเป็นธาตุไฟ พอไม้ตายมา ให้น้องซูอีกรอบนึงแล้วเปลี่ยนตัวไปนะคะ ตอนนี้เทิร์นเราเหลือๆแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นฟิเชลมาดีกว่า ไม่ใช้ไม้ตายอีกแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะลงวานารานาไปเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นฟิเชลมารอ
王者の名のもとに。
รับเลยค่ะ ถ้าไม่ได้ก็ ฝ่ายตรงข้ามก็เลยแจ้งจบ turn ก่อน อันนี้เดี๋ยวเขาจะมียิงมาอีกรอบนึงไม่เป็นไร เจ็ดแชมเบอร์มากันแบบรึมเลยนะ แบบง่ายน่าจะสู้สะดวกกว่านะคุณ เดี๋ยวเราติด ลูกเต๋าของคนอื่นไว้นิดนึงนะ เขาใช้เทคนิคเราไม่ให้ใช้ <laughs> ไม่ให้ใช้จ้า เย่ขอบคุณครับ อันนี้ถือว่าง่ายนะคุณ ง่ายดีเราเลือกแบบง่าย <laughs> เก็บรางวัล จะได้เอาไปซื้ออะไรเล่น <laughs> เรามีกี่เหรียญแล้วอ่ะอ๋อ รอดูสินค้ากันหน่อยไหม <laughs> ใครใจคอเฮ้ยอันนี้ดาบนี้ไว้ให้นาเวียเล่น <laughs> จริงๆน่าจะมี artifact ใหม่มาอย่างเยอะเลยนะ เราซื้อไปหรือยังอ๋อเราซื้อไปแล้วมีอย่างน่าจะมีนี่ไง ยังไม่ได้เล่นเลยอันเนี้ย ซื้อเก็บไว้ก่อน เผื่อได้ใช้ <laughs> เดี๋ยวนี้คือการ์ดเขามาแบบ เพิ่มการ์ดในเพิ่มการ์ดที่ไม่มีใน deck อะเพิ่มเข้ามานะคะ โอ้โห มาเลย อันนี้อะไรอ่ะ Conductor Top Hat ด้วยนะ ได้ดิ มันจะซื้อกัน <laughs> มันจะซื้อกันขนาดไหน ปก dynamic ฉันยังไม่ได้เลือก <laughs> จริงๆถ้าไปเก็บก็น่าจะเก็บได้แต่ต้องเก็บแบบเก็บอันนั้นอะให้ครบด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คลิปนี้มีเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขออภัยที่มาช้านะสำหรับอารามแดนฝึกฝนขอบคุณที่รับชมนะบ๊ายบายบ๊ายบาย